คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ และเผยแพร่สินค้าของทางบริษัทเท่านั้น หากท่านใดสนใจสินค้าโปรดติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
สวัสดีครับวันนี้บริษัทพลวัชร์เครื่องยนต์จำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องยนต์การเกษตรภายใต้แบรนด์คาวาม่าแพลตินัมและคาวาโกวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องยนต์คาวาม่ารุ่นคาวาม่า 500D ติดตั้ง electric start นะครับหรือสตาร์ทมือครับเครื่องยนต์คาวาม่า 500D ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กระบายความร้อนด้วยอากาศมาพร้อมกับพิกัด 3.5 แรงม้าที่ 3,600 รอบ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 196 ซีซีครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงจุได้ 3 ลิตรนะครับ แล้วก็ความจุของน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 0.7 ลิตร แล้วก็ใช้เป็นกรองอากาศแบบเปียกนะครับ ที่พิเศษกว่านั้นก็คือฝาถังครับ ฝาถังนี้ของเครื่องยนต์คาวาม่า 500D ตัวนี้จะเป็นฝาถังแบบเกลียวครับ เพื่อป้องกันการกระเฉาะของน้ำมันได้ดีขึ้นครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายขึ้น การดูแลรักษาเบื้องต้นของเครื่องนี้นะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือ 20 ชั่วโมงแรกให้ถ่ายน้ำมันเครื่อง1ครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นทุกๆ 50 ชั่วโมงของการใช้งานนะครับ เครื่องยนต์ KAWAMA 500D ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับการสตาร์ทแบบ electric start นะครับ หรือก็สตาร์ทแบบไฟฟ้าโดยใช้แบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการใส่สายขั้วแบตเตอรี่นะครับ ก็คือต่อขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบครับ ต่อไปก็จะเป็นการเร่งคันเร่งนะครับ ให้อยู่ระหว่างถึงกลางนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสตาร์ทนะครับ โดยการบีบกุญแจสตาร์ทค้างไว้ พร้อมกับกดวาล์วลงนะครับ และจากนั้นพอเครื่องได้รอบแล้วเราก็ทำการปล่อยวาล์วนะครับ เพื่อให้เครื่องติดนะครับ หากเกิดกรณีที่ไดสตาร์ทไม่สามารถใช้งานได้หรือแบตเตอรี่หมดนะครับ เราจะทำการสตาร์ทมือนะครับ โดยการใช้สตาร์ทด้วย recoil start แบบสปริงรั้งกลับนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมสาธิตการสตาร์ทให้ดูนะครับ เร่งคันเร่งเล็กน้อยครับ ให้ถึงตรงกลางเหมือนเดิม เราจะทำการ ดึง recoil ก่อนนะครับ ให้ตึงมือครับ ให้ตึงจนเราไม่สามารถดึงได้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็กดวาล์วลงครับ แล้วจากนั้นก็ทำการสตาร์ทครับ ครับทั้งหมดนี้คือการสาธิตวิธีการใช้งานของเครื่องยนต์ KAWAMA 500D ติดตั้ง Electric Start นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ไปที่เพจ Facebook พลวัชร์เครื่องยนต์และช่อง YouTube พลวัต Channel นะครับ หรือตามข้างล่างนี้ ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ